สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ความรักในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ Visage มาขอดู energy ของชาวราศีพฤษภนะคะว่าความรักเป็นอย่างไรนะคะ สามถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบ The Lover นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ Hangman นะคะ ใต้สำรับเป็น The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของความรักมากนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ คู่ของคุณและ คุณน่ะมีความรักให้กันมากเลยนะคะ เป็นความรักที่ดีงามมากนะคะ แต่มันมีเรื่องที่เหมือนแบบว่าเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินที่จะต้องมาเปย์แฟนในเดือนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าจะหามาอย่างไรดีนะคะ ห้อยหัวที่หัวตามเลยนะคะ ไม่มีเงินดูแลแฟนนะคะ ในเดือนนี้จะพาแฟนไปกินข้าว จะพาของขวัญให้แฟนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ ด้วยความรักของคนสองคนก็ อาจจะไม่ต้องมีสิ่งนั้นก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู energy นะคะว่า คนที่ชาวราศีพฤษภมีใจให้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ Temperance The Tower นะคะ The Chariot นะคะ สามดาบ The Star ใต้สำรับนะคะ อาจจะมีชาวราศีกุมลัคนากุมเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภแล้วก็ที่สำคัญนะ เขาอยากแต่งงาน เขาอยากเดินทาง แล้วก็มีชาวราศีลัคนากรกฎได้ด้วยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ตอนนี้เขาควบคุมอารมณ์ balance อารมณ์ของตัวเองได้ เป็นเดือนที่ เขามีออร่านะคะ มีเสน่ห์มากกับ คนทั่วๆไปเลยทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ประมาณนี้ มา Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ ชาวลัคนาพฤษภนะ Worth waiting for นะคะ Heart to Heart Conversation นะคะ Passion นะคะ แล้วก็ Past Life ค่ะไพ่ คู่อดีตชาตินะคะ Release your ex นะคะ ใต้สำรับเป็น ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีความห่างเกิดขึ้นนะคะ คู่คนนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาให้คุณมาเจอกันเป็นคู่แทนเนี่ยแหละนะคะ Heart to Heart Conversation ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ใจยังมีความคิดถึงอยู่นะคะ ยังจูนกันติดอยู่นะคะ เพราะคุณทั้งคู่มี passion ต่อกันนะคะ เรื่องบนเตียงได้ด้วยนะคะ 18 บวกบวกก็มานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่าก็ให้ลืมเรื่องอดีตที่ <coughs> เคยทะเลาะกันมาด้วยนะคะ เขาบอกแบบนั้น <coughs> เสียงหาย <sighs> โอเค มาดูคำตอบของนางฟ้านะคะว่า เขาจะบอกอะไรบ้างนะ <coughs> ขอโทษนะคะ No need <coughs> to worry ค่ะ abundant forgiveness นะคะ compromise ค่ะ success ถ้าเสียงหายก็พูดต่อไปเลยนะคะ อย่า <laughs> ว่าหมวยนะ ask for help for others นะคะ ก็คุณเป็นคู่ที่สมพลกันนะคะ มีความสุขสมบูรณ์นะคะ ถ้า <coughs> ได้มาอยู่ด้วยกันไม่ต้องกังวลสิ่งใดเลย ไม่ต้องคิดมากเลยในเรื่องนี้ จะได้มีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็จะมีการตัดสินใจอย่างสมเหตุสมผลแล้วเป็นเรื่องที่ดีมาก เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับชาวราศีพฤษภบ้าง ลัคนาพฤษภบ้างนะคะ Pisces ค่ะราศีมีน Aquarius ค่ะราศีกุม Leo ค่ะราศีสิงห์ก็มีทั้งน้ำไฟแล้วก็ลมนะคะ เขาชอบชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแต่เพียงเท่านี้ดูแบบโดยรวมทั่วไป general reading นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีพฤษภบางท่านนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูจริงๆนะคะ ทักไลน์ ID หมวยมาได้เลยนะคะ ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มีpop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเต Tarot by หมวยหมวยมาแล้วนะคะ ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ความรัก happy นะคะโชคดีนะคะ ชาวราศีพฤษภบ๊ายบายค่ะ